โรแบร์โต มาร์ติเนซ ผู้จัดการทีมฝอยทองโปรตุเกสแฮปปี้กับผลงานของทีม ที่ทำได้ตามเป้า พร้อมชมคริสติอาโน่ โรนัลโด้ที่ทำสองประตูช่วยให้ทีมเปิดบ้านเอาชนะสโลวะเกีย สามถึงสอง การันตีการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ โดยในเกมนี้โปรตุเกสสามารถเอาชนะสโลวะเกีย สามถึงสอง ได้สองประตูจากคริสติอาโน่ โรนัลโด้ในนาทีที่ ยี่สิบเก้า และ เจ็ดสิบสอง ส่วนอีกลูกมาจากกอนซาโล รามอส นาทีที่ สิบแปด ส่งผลให้พวกเขาชนะ เจ็ด เกมรวดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนนเต็มการันตีการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนีในช่วงกลางปีหน้า ผมรู้สึกมีความสุขกับผลการแข่งขันกับจำนวนของโอกาสที่เราสร้างขึ้นแม้ว่า เราจะเสีย สอง ประตูแต่ก็ได้บรรลุเป้าหมายที่วางเอาไว้ มาร์ติเนซ กล่าว สำหรับคริสติอาโน่ โรนัลโด้เขายอดเยี่ยมเสมอเขากำลังมีช่วงเวลาที่ดีกับสโมสร ลงเล่นอย่างต่อเนื่อง และยิงประตูได้มากมาย เขามีประสบการณ์ในทีมชาติมากกว่าใคร และเป็นแบบอย่างสำหรับนักเตะอายุน้อยในทีมของเรา เราชนะแมตช์นี้มันสำคัญมากบ่งบอกให้เห็นถึงผลลัพธ์ในช่วง เจ็ด เกมที่ผ่านมาเราได้แสดงให้เห็นถึงทัศนคติที่ยอดเยี่ยมมันสมบูรณ์แบบผมพอใจมาก